ค่ะ ถึงงานแถวที่สามสิบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาต่อจากจุดที่เราจบเอาไว้ เลื่อนห่วงมาที่ตัวขั้นลายนะคะ ขึ้นโซ่สามถักหลักที่สอง โซ่สองนะคะ แล้วก็ตามด้วยหลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วโซ่หนึ่งค่ะ ขึ้นเมล็ดบัวตรงนี้ โซ่หนึ่งนะคะ ขึ้นหลักลงในช่องค่ะ ต่อไปก็ลงตรงหลักนะคะ เป็นหลักที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นเป็นหลักที่สิบห้านะคะ ต่อด้วย สองหลักขึ้นในช่อง แล้วก็โซ่สองค่ะ พันหัวเข็มขึ้นหลักลงตรงกลางค่ะ ของตัวแมงมุมเลยนะคะ โซ่สอง เสร็จแล้วมาขึ้นซีกซ้ายค่ะ สองหลัก ลงในห่วงอีกหนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นที่หลักสุดท้าย โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นตรงหลักไปเรื่อยๆนะคะ ได้สี่หลักแล้วนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบสี่ลงตรงนี้ค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นเมล็ดบัว โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นตัวขั้นลายนะคะ ค่ะได้หนึ่งลายแล้วนะคะ เสร็จแล้วมาดูตรงที่เราปิดงานไว้แล้วนะคะ ค่ะ ตรงช่วงที่เราปิดงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซ่สองนะคะ แล้วก็มาตัวขั้นลายต่อมาเลย นี่นะคะ งานถูกปิดเข้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเหลือแค่ลาย ลายนี้ลายเดียวค่ะ เชื่อมต่อกัน เนี่ยนะคะ เดี๋ยวถักให้ดูอีกหนึ่งลายนะคะ ลายต่อมาลายที่สองโซ่หนึ่งแล้วขึ้นเมล็ดบัวเลยนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นหลักลงในช่อง เสร็จแล้วก็ลงตรงหลัก หลักที่สามนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ ขึ้นตรงหลัก แล้วก็ขึ้นลงในช่องอีกสองนะคะ โซ่สอง พันหัวเข็มขึ้นหลักลงตรงกลางตัวแมงมุม โซ่สองแล้วก็ขึ้นในช่องสองครั้งนะคะ ครั้งที่สามตรงหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง มาขึ้นที่หลักสุดท้ายเนี่ยค่ะ นับเป็นหลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ลงในช่องนะคะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้วขึ้นเมล็ดบัว โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นขั้นลายค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่สองนะคะ ไปขั้นลายลายต่อไปได้เลยค่ะ ถักวนรอบงานได้เลยนะคะ แถวที่ สามสิบ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาต่อแถวที่ สามสิบเอ็ด นะคะ